สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่ช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะ อันนี้เราก็อยู่กับเกมกล้วยนะ กล้วยแลก USDT นะ เกมกล้วยแลกเงินนั่นเองกำลังฮิตอยู่เป็นเกมบน Telegram นะ ตอนนี้นะ นี่นะมันก็จะสามารถแลก เงินได้นะ แต่ผมเพิ่งเริ่มเล่นเมื่อวานนะ ก็ยังไม่รู้อะไรเยอะนะพวกนี้นะ นี่นะก็สามารถเอา3เลยก็แลก 0.01 นะ แต่มันก็จะมีหลายแบบนะ แต่ผมเล่นได้ถึงแค่นี้นะ เดี๋ยวเราไป เล่นกันต่อปุ๊บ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  อันนี้รู้สึกว่าเล่นครั้งหนึ่งมันต้องพักประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะ อันนี้เราก็เล่นมา เพิ่งเล่นนะ อันนี้วันใหม่เพิ่งเข้ามากดนะ จริงๆมันจะมีไอเกมกล้วยอันนึงที่เข้าแต่เป็นคนละกล้วยกับ Binance นะ อันนี้เป็นเกมกล้วยใหม่นะ เกมกล้วยแลกเงินนั่นเอง ตึ๊ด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 ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะใต้คลิปนะ วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะ วิธีการเล่นก็คือ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เข้าเกมไว้ให้แล้วกันนะ ก่อนอื่นต้องโหลด Telegram ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปทำขั้นตอน ง่ายๆนะ อันนี้ถือว่าเป็นเกมกล้วยแลกเงินแล้วกัน เอากล้วยไปแลก USDC นะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ใกล้ถึง700ละใกล้ถึง700ละ นี่นะไอที่เครื่องนวดไอเกม แฮมสเตอร์เนี่ยที่ เกมแนว Telegram จะเป็นเกมนี้นะ โอ้ ปี 2021 เนี่ยจะเป็นเกม NFT แต่ปี 2024 เนี่ยเป็นเกมบน Telegram นะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง700แล้ว โอ้โอ้โอ้กดแล้วมันเลื่อนลง รัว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 นะ เกมกล้วยแลกเงินนั่นเอง เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวค่อยมาสอนวิธีเล่นแล้วกันนะ เกมกำลังร้อนแรงตอนนี้นะ เกมกล้วยแลกเงิน ใกล้ละใกล้ละ ตึ๊ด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  ใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวรอเคมก่อนนะ